เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับ เอาแล้วมองซ้ายและขวา ใครเป็นผีเอาชิบหายแล้ว ผีอยู่หน้ากูโดดไปแล้วไม่เห็นกู <laughs> เอาไอ้เหี้ยตก ช่วยด้วยช่วยด้วย ออกซ้ายและขวา ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป เกือบตกครับจังหวะนี้เดินข้ามไปแล้ว เดินข้ามไปแล้ว กระโดดยอง เดินติ้ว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 เอาผีเห็นรู้แล้วเอ้ยผีมาแล้วผีมาแล้วจะรอดหรือไม่รอดหรือไม่เอ้ยผีหลายตัวเอ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยอย่ามา กลายเป็นผีจ่อยห้าขวบมึงเอ้ยขวกใส่ควบคุมงาบ เดินไปเดินไปครับจังหวะนี้เดินไปเดินไปมองซ้ายและขวาหาคนหาซ้ายหาขวา เดินตรงไปตรงไปตรงไปแล้ว คนเหลือสองคนงับงับงับเดินจุกจักจุกจักจุกจักควักใส่ควบคุมงาบตาย เดินเดินหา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 อีกหาหามันอยู่ใสหา หาอ้าวหาแล้ว แลนแล้วแลนแลนมาบมาบขวดได้หนึ่งครั้งครับโอ้โหจังหวะนี้ จะตายหรือไม่กูปิ้นกองดองเลย โอกาสใหม่ครับครั้งนี้โอกาสใหม่รอบใหม่นะฮะ เราจะเป็นผีหรือไม่เดินไปแล้วเดินไปแล้วแค่นี้นะครับโอเคครับ
Hero.
Fire in the hole!